สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีของเฮา มื้อนี้ แม่แดง มีของแสบของนัวมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีค่ะ นั่นก็คือ แจ่วฮ้อน เดลิเวอรี่ ค่ะ ของคุณโจ้ และคุณชิน ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีแซ่บแซ่บนัวหลาย เนื้อนุ่ม กลมกล่อม แม่แดงขอฝากด้วยค่ะเด้อแล้วก็ลูกเขยแซ่บบ่
แซ่บอยู่แม่ สุดยอดเลย อันดับหนึ่งเลยแม่
แม่นบ่
แม่นี่ลีแหละครับแม่
โอ้หิวเมื่อใดก็โทรมาแจ่วฮ้อนเดลิเวอรี่สาขาอุดรธานีแซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ เย้